ไม่พ้นครับกับการโดนป้ายยาครับเคยแต่ป้ายยาคนอื่นวันนี้โดนน้องพีครับ ชวนผมมายิงศูนย์เปิด50 เมตรกับจุด22 CZ นี่นะฮะ457 Jaguar ตัวนี้ มีแข่งวันไหนนะน้อง
วันเสาร์หน้าครับ
เสาร์หน้าน่าจะไม่อยู่แล้วเสาร์หน้าไป ที่รอตูครับ เดี๋ยวมาดูครับ50 เมตรของผมศูนย์เปิด ลองช็อตเลยยาวๆเลยฮะ อยู่ในวงดำก็บุญแล้ว อันนี้ค่อนข้างจะยิงไวครับ กั้นลมหายใจ3 นัดประมาณ10 วิเมื่อกี้นี้ เรามาลุ้นกันครับว่าวงดำจะอยู่ครบ3 นัดไหมฮะ สรุปไอ้สัตว์ออกหมดเลย <laughs> จริงไหมเนี่ย
ขึ้นบนหมดเลย
ที่เดิมเลยเหรอ ใช่ครับ งั้นแสดงว่าต้องเป็นที่ศูนย์
ใช่ใช่
ที่ต้องปรับศูนย์ ตำแหน่งเดิมเลย เปียะเลย นี่ดู3 นัดแรกผมยิงไว้ตรงที่มีเทปกาวนะฮะแล้วก็3 นัดสุดท้าย ยิง6ยิง7แต่คือตำแหน่งถ้าปรับผมอาจจะต้องปรับศูนย์หลังมาเพื่อให้มัน ลงมาข้างล่างอีกนิดนึง เดี๋ยวเสาร์หน้าฮะดูน้องพีว่ามันจะมีที่ยืนไหม